ท่านผู้ชมครับเนี่ยร้านตัดผมร้านทำผม ยังได้รับผลกระทบเลยจากอีปิดสวิตช์3ปอเนี่ย นะ ไม่มีคนไปทำผมเลยครับดูสินะอย่าว่าแต่ร้านคงร้านค้าร้านตลาดนัดอะไรนี่ก็ร้านอีกตลาดนัดหนึ่งก็บอกตอนแรก ที่ว่าโอ๊ย เงียบๆอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งไม่มีคนใหญ่เลย นะ เนี่ยร้านเสื้อกันหนงเสื้อกันหนาวเนี่ยไม่มีคนเลย เนี่ยเอามาให้ดูสองสถานที่ ร้านตัดผมกับตลาดนัด นะครับวันนี้นะ เพราะว่าสื่อใหญ่เขาไม่นำเสนอหรอกนะร้านตัดผมเล็กๆนะใครจะไปสนใจใช่ไหม แอดมินต้องเอามานำเสนอ นะครับจะให้แอดมินไปตัดผมแอดมินก็ไม่รู้จะไปตัดอะไรนะเนี่ย <laughs> จะให้ไปสระผมไม่รู้จะสระยังไง นะ เนี่ยครับใครมีผม ใครผมดกช่วยไปอุดหนุนกัน <laughs> นะแซวตัวเองอีก นะ เนี่ย ลูกค้าไม่มีเลยครับนะ เขาเรียกว่า สาวๆไม่มาเสริมสวยกันเลย เนี่ยขนาดเงินเสริมสวยเขายังไม่มีเงินกันเลยอะดูสินะ แม้แต่สระแม้แต่ซอยแม้แต่เซ็ตยังไม่มากันเลยดูสิ เนี่ยเขาถ่ายคลิปมาดูเนี่ยไม่มีคนเลยนะหน้าบ้านก็โล่งๆรถก็โล่งๆนะครับ อุ๊งอิ๊ง ช่วยมาสระผมร้านนี้หน่อยสินะ ช่วยมาสระมาเซ็ตสระผมร้านนี้หน่อยเขาจะได้มีตังค์หน่อย นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่คนเดียวให้ประชาชนอดตาย นะ นะครับต่อไปก็อย่าเลือกมันอีก นะ มันมาหลอกพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ มันเป็นวาทกรรมหาเสียงมันเป็นเทคนิคหาเสียง ก็ถือว่าพูดแล้วก็พูดผ่านไปอย่าไปเอาจริงเอาจังมากอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหม แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยหลงเชื่อสนิท นะครับพี่น้องชาวอีสานเนี่ยหลงเชื่อสนิท คิดว่าปิดสวิตช์3ปอแล้วมันจะมีกินมีใช้จริงๆไง ถามว่าเงินดิจิตอลเนี่ยนะ จะเอามาใช้กับร้านสระผมอย่างนี้ได้ไหมถามหน่อย จะเอามาใช้กับตลาดนัดไปซื้อเสื้อกันหนาวอย่างนี้ได้ไหมถามหน่อย ได้ไหม ตอบซิไอ้พวกแสดงตอบซิไอ้พวกที่มันเชียร์เงิน 10,000 บาทอะตอบซิ นะบอกโอ๊ยเขารอเงิน 10,000 บาทเงิน10,000 บาทเนี่ยเอามาสระผมได้ไหม <laughs> แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เอามาใช้อย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าเป็นคนละครึ่งลุงตู่มันยังใช้ได้หมดอะ อะไรก็ใช้ได้หมดอะไม่ต้องเป็นข้อจำกัดเยอะแยะต้องใช้ในอำเภอตัวเองอะไรไม่ต้องมีอ่ะ อยากใช้ไหนก็ใช้ไปเหอะ เห็นไหม มันต่างกันลิบลับไหมระหว่างลุงตู่บริหารกับไอ้เศรษฐาบริหารเนี่ย นะต่างกันลิบลับเลย นะครับต่างกันฟ้ากับนรกเลยตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าออกมาโพสต์คลิปกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ออกมาร้องเรียนออกมาอันนี้เต็มไปหมด นะ ถ้าแม่ค้าไอ้ถ้าร้านตัดผมก็ไม่เดือดร้อนจริงก็ไม่มาถ่ายคลิปอย่างนี้หรอก นะครับแสดงว่านี่เขาเดือดร้อนจริงๆนะ ไอ้เศรษฐาเอ้ยไอ้อุ๊งอิ๊งเอ้ยนะ อยู่รู้เรื่องมั่งไหมเนี่ย นะ รู้เรื่องมั่งไหมถามจริงเหรอมึงรู้เรื่องมั่งไหม นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ